จ้าเอพี่น้องบอกเราสมัยกันแล้วปูนี่ปิ๊ปีก่อนบ่ได้ปูนี่ปิ๊ปีจากมือแล้วสองมือแล้วบ่ได้อัพโหลดคลิปอ่ะพี่น้องพี่น้องปูนี่ปิ๊ปีปีปีแซ่บหลายปูนี่ปิ๊ปีปีปีแซ่บหลายบ่เราสมัยกันแล้ว คิดฮอดยายชมพู่บ่จ้า มานี่จ้าพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าข่อยก็สบายดีอยู่คิดฮอดยายชมพู่บ่ บ่ได้อัพโหลดคลิปสองมือ เดี๋ยวข่อยจะชอบกินข้าวก่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอแป๊บนึงซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่นี่อันนี้เป็นหน้ามัน หน้าหนึ่งนอกแบบที่นี่ กล้วยไม่จ้ากล้วยปั่นอันนี้ก็เป็นผัก กล้วยปั่นนะเธอกล้วยปั่นช็อกโกแลตนะวันนี้ก็นี่เดี๋ยวเราออกไปก่อนนั่นสิแบบว่า จูกันแตกอันนี้ก็เป็นตำบักหุ่งบ่ ตำบักหุ่งกระดาษฟอยล์ที่เขาสีสันเป็นตะแซ่บบ่ อันนี้ก็เป็นขนมเส้นขนมเส้นแล้วก็อันนี้ก็เป็น อัน กระดูกปลาไซมอนทองหลากทรายมันกับแคบหมูกับไก่เห็นบ่เลิศสมันแตนเลยพุ่นน่ะ เบิ่งเอาพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ หิมะหิมะมากินน้ำยาชมพู่พุ่นน่ะโอ้เอาตำหุ่งให้เบิ่งคักๆก่อน กว่าสิกินก็ต้องอ้างก่อนเนาะพี่น้องเนาะอันเพิ่นสิว่ากินโชว์จริงบ่พุ่นน่ะ กินโชว์ก็คือกินอ้างนี่นะเอามาก่อนสิกินก็ต้องอ้างบ่บูเลิศสำแตนเลยพี่น้องหิมะปะทีนี้มามามาลุยกันลุยกันมาสิมามาลุยกันลุยกันเอามาทางนี้ออกมาลุย ออกมาโซย มาลุยมาโซยตำบักกุยเตดกับยายชมพู่แล้วก็ ผัก เต็มถาดคือเก่า แล้วสมมติเดี๋ยวคราวนี้ก็แค่หน้ากันน้ำลายกับสิเหนีย ปันมาวอเราไปหน่อย ตำบักเตะตำหนุกเตะกันเตะแน่โจเตะดังๆแปะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขอจัดอันนี้ก่อนแป๊บนึงเห็นไหม นั่งใกล้โพด โอเคไปวันนี้โอเคเราเนาะบัดที่นี้เนาะพวกเจ้าได้เห็นชัดๆได้เห็นความงามได้พูดชัดๆเนาะ อันมันเตะจมูกไหมจ้ะเตะจนดังแปรเหมือนพี่น้องเอ้ยบ่แปรที่ซื้อเด็กปึ้งพร้อม บ่มาซื้อเลขซื้อหวยกับยายชมพู่เนี่ยซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมพี่น้องผู้ใดอยากร่ำอยากรวยมา ยายผู้ให้โชค อู้ผู้ใดผู้ใดเบิ่ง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  ยายชมพู่ให้โชคด้วยเธอ นี่บ่ มีเบอร์เงินเบอร์ทองอ่ะมีลอตเตอรี่อ่ะเชียโชคดีจากพี่น้องสุขุสุขคนยายชมพู่ได้นี่ ดื่มหลายปวด ได้อ้วนตุยลุย เด็กเดี๋ยวรอแป๊บนึง สายตาบ่ค่อยดีหรอกมองไม่เห็นตัวเลขมันไหน มองเห็นไหนเห็นไหน เผาแล้วเนาะอายุ51แล้วเนาะเอาอย่างก่อนโบ้พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นอันนี้ยังก่อน เนี่ย เป็นอันนี้ไหมจ้า เป็นทองรักไส้อัน ปลาไซมอนทอดกรอบ พี่น้อง ถ่ายเส้นเลยเหรอ แซ่บแซ่บหมู วิตาหมู แซ่บผัก เลิศ แซ่บ แซ่บแซ่บ ถั่วพู แถวซื้อกัน แป๊บนึงแป๊บนึง แล้ว เขาจะว่าอย่างนี้ มันไม่เขาเขิบเด้ สิให้เบิ้ง มันคืออะไร เอาหน่อยล่ะอันนี้เอา เดี๋ยวพักกินข้าวกัน กินข้าวกันกินข้าวกันตั้งขายเลย โอ้ น่ะ ชิยืดชิยืดไอขึ้นหวนหวน จะกินอะไรบ้างมันคือห้อนแท้ โอ้ มันเห็นชัดปะ ชิยืดนะเธอ มันเลือดมันแต่เลยนี่กินกับไก่ โอ้มันละเลิศ ห่อน แก้เผ็ด แก้เผ็ดแก้เผ็ด คือยืด จะยืดไปถึงไหนแก้เผ็ดได้ได้นี่พอไง โอ้ยฮอตนะฮะ แล้ว ไปข้างเตาไว้ก่อนแป๊บนึง ไปข้างเตาให้มันร้อนไง เปิดไฟอ่อนๆข้างเตาไว้ ร้านกินยังก็มากิน กระดูกอ่อน ก็เผ็ดไง กินกับไก่มั้งพวกเจ้าไปเห็ดเบิ่งเด้อ อัน ชีสมอสซาเรลล่าชีสนั่นน่ะ เปิดไฟอ่อนๆนี่นะอย่าไปเปิดแห้งเลยเปิดค่อยๆเอาชีสเทใส่เทใส่กระทะคือเล่นชั่วเห็ดหรอก เทใส่รอให้มันชีสมันในแบบนี้ มากินกับน่องไก่พี่น้องเอ้ยน่องไก่พวกน่องไก่ KFC นี่มันแซ่บ มีข้าวเหนียวเดี๋ยวแป๊บนึง มีหลายอย่างหลายอย่าง ข้าวเหนียวข้าวเหนียว มานี่มานี่ นี่เหรอ แซ่บ เดี๋ยวปากบวกกันกรอบ กรอบอัน ยังก่อน2002 22บ่2022บ่ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกันเหนียวดีเลยเขาเย็นเอาเขาเย็นมาอุ่นบ่ คุยมันคุยตำหูมันอู้พี่น้องเอ้ย ไว้มัน แคบหมูเลยมันแคบหมา แขวว่าดีเนี่ย แขวหักเลย เนาะ ข้าวเหนียว แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ ไม่อยากพาก มันเป็นหนังกลางแปลง สมัยก่อนเป็นเด็กน้อย ไปเบิ่งหนังเรื่อง หนัง เรื่องนั้นไหม พี่มากจ๋าพี่มากจ๋าไหม ไปเบิ่งแล้ว ไม่ได้นอนประมาณอายุปีน้อยเนาะ ผู้ใดแสดงว่าพี่มากจ๋าเนี่ยสมัยก่อน หนังกลางแปลงเพิ่นมาสาย เพิ่นมาสายอยู่ บ้านกะเลียงไหมอยู่ โรงเรียนบ้านกะเลียงไหม เบิ่งหนังกลางแปลงกันพี่มาร์คจ๋าพี่มาร์คจ๋า <laughs> เป็นตาใหญ่เลยนะพี่สมัยก่อนเนาะ เบิ่งมาแล้วนอนก็บ่หลับ ไปเข้าห้องน้ำก็บ่ได้ บ่กล้า ย่างขึ้นก็ได้เฮียนนี่ สมัยก่อนก็ได้เฮียนพวกเฮาเนาะคนอีสานบ้านเฮา มันเป็นหู มันเป็นขั้น ขั้นแรกขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้า ย่างขึ้นไปบ่กล้าเลี้ยว เดี๋ยวเบิ่งขั้นก็ได้ย่านเห็นหน้าผีไหม เป็นยังน้อยเนี่ยอย่างนั้น พี่มาจอเรียนอย่างนี้ นึกซื้อบอกพี่มาจอพี่มาจอนะ แห่งตอนที่มัน ยื่นมือไปเก็บบักน้ำให้ค่ะ โอ้ยมาหอดบ้านนอนบ่หลับพี่น้องเอ้ยเป็นเด็กน้อยย่านพี่หลอก